ไปเลยครับนี่ นี่ ไปเลยครับอ้อมขอนนะครับ ไปจนสุดเงามันเลย เฮ็ดย่ำนี่เพิ่นดอกเพิ่นจะบางบ่คือ เสียที่เทขอนที่เราเคยเก็บไฟมันใหม่ครับ ไปอย่างสันเลยครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยโนนทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นช่วงบ่ายของวันที่สิบสี่เดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้จะพาพ่อพี่น้องมารอปลาครับพ่อพี่น้องมารอเบิ่ง เห็ดขอนครับ แล้วก็จะมาเอาไอ้อีหลอกอีหลายไปปลูกน้ำครับ มาลุ้นกันมาแล้วครับพ่อพี่น้องว่าอีหลอกอีหลายกับเห็ดนี่เฮาจะได้บ่ครับ เชิญพ่อพี่น้องที่ตามรับชมครับ ร่างพอดีแกงนะครับตอนนี้ครับ มาหลุดมาจะได้พ่อแกงมาครับพ่อพี่น้องมานี่ นี่จะดอกงามๆครับนะพอดีเลยครับ กำลังงามๆเลยครับ เฮ็ด หนาฝนนี่บ่คือเฮ็ดน้ำหมอกครับคันเฮ็ดน้ำหมอกเพิ่นจะอันนี้ดีกว่าครับเพิ่นจะออกหนาครับ ครับ กำยุบครับตัวนี้ครับ พอดีซุปครับ อันนี้ครับ เป็นจีครับ แต่ว่าหากบ่พอแกงครับมันมีดอกเดียวแต่กำลังเป็นจีจีได้หลายอยู่ครับนี่ นี่ก็งามครับ กำลังพอดีแกงเลยครับนี่ นี่ครับ เสียที่แต่มีหน่อยครับพี่น้องกำลังเป็นจีนี่ก็มีครับ ประมาณอีกหมื่นสองหมื่นพอดีเลยครับ มาหลุดมาให้ หยอกยีไล่ครับ แกงกับใส่กับเห็ดนี่โอ้สุดยอดได้เลยครับ เกิดในโขดหินสำครับพี่น้อง จะเอาหัวนี่ไปนำครับจะไปปลูกในให้พร้อม ตัวนี้จังค่อยมาเอาไหมครับ นี่ครับจะเอาไปปลูกน้ำครับนี่ ครับ ธรรมชาติของป่าโนนทองก็สวยงามตามฤดูกาลครับเพื่อนพี่น้อง โขดหินนี่ก็งามๆครับ แต่ว่าก็มีข้อเสียครับ ไฟป่านี่ไหม้คักขนาดเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไฟไหม้ก็ใครแน่ว่าแต่ว่ามีฝนตกลงมาแน่แหละครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นเห็ดดินเห็ดทั่วไปเกิดครับ ก็รอว่าต้นไม้เพิ่นจะเขียวขจีขึ้นมาบ่ครับ เป็นต้องหดหูครับถ้าไฟบ่ไหม้ป่าก็คงจะดีกว่านี้ครับขอนเห็ดแต่ละขอนที่จ่อยโนนทองมาเก็บช่วง หน้าหนาวนั่นครับ เพิ่นจะถูกไฟไหม้ไปว่าแม่นที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับไอ้ขอนเห็ด ไฟป่าก็จะเกิดโดยจากน้ำมือมนุษย์นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หน้าฝนนี่โขดหินจุดนี้นี่เพิ่นจะเป็นสีเขียวๆครับมีตะไคร่น้ำ เบิ่งสวยงามแห้งขนาดเลยครับ หินก็เป็นก้อนกระจูดกระเจดครับ สีสันเพิ่นจะบ่หดหู่แบบนี้ครับ ย่างไปย่างมาครับพ่อพี่น้อง มาพอปลาไหลเผือกครับ ปลาไหลเผือกตัวเมียภาษาท้องถิ่นเพิ่นจะเอิ้นไอ้ต้นเอียนดอนครับ ตั้งเกาหลีเพิ่นจะเอิ้นอันโสมสมุนไพรครับนี่ มีอยู่กดจอดกระแจกด้วยครับแถวนี้ ยามเขาต้องการยังค่อยมาขุดเอานะครับ ว่าจะสีบอมาพอจังสีครับพ่อพี่น้อง จักสไลขอนครับ นี่นะครับ ไปเลยครับนี่ ไปเลยครับพุ่นพุ่นพุ่น พุ่น ขันเขาบตัดหนี้ก่อนสองแงงกันสิคักตัวนี้อยู่ครับ ที่ละครับนี่ ไปเลยครับอ้อมขอนนะครับไปจนฟุตเงามันเลย อาจจะเริ่มจากปลายก่อนนะครับ ว่าแต่ใดจะได้บ่พ่อแกงครับเพื่อนพี่น้องมานี่ ดอกงามแห้ง ที่ละครับกำลังพอดีแกงเลย ดอกงามครับ กำลังเป็นปากปีงครับ มันมันครับมันมัน สวยๆเลยครับ งามเลยครับ เสียที่ครับไอเฮ็ดย่ำนี่เพิ่นดอกเพิ่นจะบางบ่คือหน้าหนาวครับ เฮ็ดน้ำหมอกนี่เพิ่นจะ ดอกหนาดีครับ จุดนี้ก็พอดีเลยครับ เสียที่เตคอนที่เราเคยเก็บไฟมันใหม่ครับ งามเลยครับ ส่วนปลาน้ำทองฝนก็ตกก็เด้อครับอีกบ่โดนก็ครึ่งจะได้ เก็บเห็ดดินกันครับ เห็ดขอนจะออกก่อน ครับครับ งามเลยครับพุ่นนะพุ่นนะ ไปอย่างสันเลยครับ กำลังพอดีแกงเลยครับ แม่นั่นได้จมอยากกินแกงเห็ดขอนครับ งามเลยครับ กำลังเป็นจีขึ้นมากก็มีครับ งามเลยครับ เอ้ยสุดยอดเลยครับ งามเลยครับ ตอนนี้ก็เออดีแล้วครับนะ กำลังพอดีแกงเลยครับ งามเลยครับ ตุนครับ เราจะได้พ่อแกงหรือว่าได้หมันกันครับ ตัวนั้นเพื่อจะไล่มากสีครับนี่ นี่มันจะสีครับ จะสีครับนี่ เราจะเริ่มจากผลก้อนเนาะครับ เพิ่นจะเกิดได้ไหมแค่นหินครับ ไม่แค้นแค้นหินนี่คันเพิ่นก่อโตเพิ่น ไอ้เฒ่ามาแน่นี่เพิ่นจะหักเองโดยอัตโนมัตินะครับ งามเลยครับ เสียที่แต่พอค้อนเดียวครับหาจากได้ค้อนยังค่อยมาพอ เมื่อกี้นะครับ จุดจุดนี้ ไปยังสีครับ เริ่มจากนี้ก่อนนะครับ บางช็อตก็บริษัทให้พ่อพี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่ามันอยู่ในที่แคบครับ เก็บก็เก็บเอาบ่เบิดดอกครับเพราะว่าดอกมันยังเป็นจีอยู่จียิบบ่ได้ก็มีครับ มืออื่นมากก็คงจะยั่งแต่ห้อยแหละครับเพราะว่า จะมีคนมาไต่กลางคืนอยู่หรอกครับนี่ อ้อมค้อนอยู่ครับแต่มันหนักดอกบ่บ่ซ้ำกันครับเป็นจีสิก็มีอยู่ครับ เฮาบ่สามารถที่จะเอาได้เลยครับตัวเป็นจีก็ได้ ยิบบ่ติดครับ การระยะ ว่าเพิ่นจะเกิด เพิ่นจะเพิ่นสิบ่เกิดเร็วปานนี้ครับเพราะฝนตกได้บ่กี่มื้อเองครับ มันมันครับมันมัน มาแบบสุ่มๆครับ ยิบบ่ติดมือครับ มันเป็นตุ่มอยู่ก็มีอยู่ครับ ไต่ขอนใหม่ครับ ขอนนี่ถ้าเป็นไงเบิดก็คงจะเต็มตาครับ เสียที่แต่ยังเป็นจีอยู่ครับ เห็ดขอนนี่คันแม่นฝนมันเล็งลงมานี่เพิ่นจะเปื่อยเด้อครับ แต่เพิ่นมาซ้ำอีกมื้อแรกนี่ หมอดเบิดเลยครับนี่ซุ่มหยังนี่ แต่ก็ฟ้าห้องเฮิมเฮิมอยู่ครับ ได้แกงหนึ่งอยู่ครับแกงไงหนึ่งอยู่ครับ กระตานี่กับ เอฟ ซี เพิ่นเอามาฝากครับ ว่าบอกบอกว่าหาเห็ดปีนี้ให้มันหมานเด้อครับเพิ่นนะ บุญว่าจะหมานบ่ครับ หาคนมาซอยเก็บอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วครับเพื่อพี่น้องในการเก็บเห็ดของเฮาเลาะป่ามื้อนี้ครับ ก็ขอบคุณพื้นป่าขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดได้เฮ็ดได้เกิดเพราะเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองครับขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้อิหยังแน่มื้อนี้ครับ ก็ได้อีหลอกอีหล่าอยู่ครับ เดี๋ยวเอาไปปลูกครับพ่อพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดก็ได้แกงไงหนึ่งอยู่แล้วครับ นี่แต่ดอกงามๆครับ กำลังพอดีแกงเลยครับ ครับพ่อพี่น้องมักน้ำบอครับจ่อยโนนทองเก็บเป็ดให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันครับพร้อมทั้งยีหลอกยีไล่ครับ คันมักก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจ่อยโนนทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อพี่น้องคงสิเมตตาให้กับจ่อยโนนทองผู้นี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพบแต่ความสุขความเจริญถ้าท่านมีทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไปปรารถนาจะได้ค่อยได้สมมาตรปรารถนาตามด้วยกันทั่วหน้าอาโรคยาปรามาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับ กราบสวัสดีครับ พบคลิปหน้าครับ